สมัยก่อนบ้านหลังแรกผมเป็นทาวน์เฮาส์เมียผมก็ให้นมลูกอยู่ตอนนั้นไปเช่าสมเด็จองค์หนึ่งห้าพันแม่อ้อย
เออ
รอบนี้แหละชีวิตเราจะดีขึ้นแล้วตื่นเช้ามาไปขายเจ็กเปี้ยจุ่มน้ำดูปัดอ้าวพระหักนี่หว่ามองไม่เห็นใครไม่มาเป็นอาชีพเนี้ยไม่รู้หรอกว่าบางทีมันก็เสียตังค์นะองค์ละสามหมื่นห้าหมื่นแสนหนึ่งเนี่ยผมมีเป็นกระป๋องนะพี่ตั้มเดี๋ยวไว้จะให้ดู
อืม อืม
สร้างบ้านก็ว่าบ้านดีๆหลังนึงอะแล้วพระเครื่องเนี่ยผมว่าเขาเป็นของที่เขาออกแบบมาไม่ได้ที่จะอยู่กับเราคนเดียวอะ
อืม
มันต้องแบ่งปันให้คนอื่นเข้าไปทุกอย่างเห็นมาหมดแล้วจนผมถึงผมถึงเข้าใจไงว่าการอยู่ในอาชีพเนี้ย
เออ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 เห็นหมดเลย
เราจะต้องวางแผนชีวิตยังไง
อืม
ทำตัวยังไง
อืม
เล่นพระ
อืม
ได้เงินจากพระก็ได้จากที่สูงก็อย่าไปใส่ที่ต่ำกันแล้วกัน อย่างสมัยก่อนเนี่ยวันพุธที่สนามพระวัดเครือวันเนี่ย
ครับ
บางทีมันก็เป็นวันเฮงของเราเนาะ
อืม
เดินตามแผงพระ มองไป
อืม
หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตาวางอยู่
อ่าเออ
ถามตีเท่าไหร่ตีหมื่นห้า
ครับ
ผมเช่าเจ็ดพัน
อืม
อันนี้คือเราก็ไม่ได้หลอกคือ
อืมอืมอืม
ทุกคนถ้าเดินตามแผงจอก็จะรู้มันก็ซีซัวซื้อซีซัวขายอ่ะ
อ่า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 
เก๊แท้เราก็รับผิดชอบตัวเราเอง
เออเออ
น่าเช่าเจ็ดพัน
ครับ
พอเช่าใส่กระเป๋ามือปุ๊บก็หันมาอีก แผงข้างๆ
อืม
อ่ะสมเด็จบางขุนพรหมเส้นได้วางอยู่
อืม
ซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย
เออ
สมัยนั้นขายได้ สามสี่ แสนนะ
ครับโอ้โห
หลวงพ่อเงินตอนนั้นยังไม่ค่อยแพงยังขายไป
เออ
เจ็ดแสนหรือแปดแสนเององค์นี้พิมพ์พิตาเนี่ยเดี๋ยวนี้องค์นี้อยู่ต้องมีสี่ล้าน
อืมอืม อืมอืม อืม
เนี่ยก็ ก็อาศัยเติบโตมากับใช้ความสามารถแลกมาตลอด
อืมอืม
นะครับแต่หลายครั้งก็ผิดหวัง
ครับ
ก็มีถ้าคือคนที่ออกมาเช่าพระเองดูเองซื้อเองเนี่ย ถ้าบอกว่าไม่โดนพระเก๊โกหก
อืมอืมอืม
จะโดนมากโดนน้อยอันเนี้ยแล้วแต่จังหวะละ
คือต้องทำใจเลยแหละเนาะ
ต้องทำใจแล้วยิ่งเราเล่นพระแพงขึ้น
ครับ
การเสียหายจากโดนพระเก๊ก็จะมากมากขึ้น
อืมอืม
ตามจำนวนยอดเงินที่เราเล่นนั่นแหละ
อืมอืม
คุณเล่นพระสมเด็จองค์หนึ่งหลายๆล้านคุณก็ต้องโดนหลายๆล้าน
อืม
คุณเล่นพระหลักพันคุณก็โดนหลักพัน
อืม
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละพี่ตั้ม
มันก็ต้องเสี่ยงอย่างเช่นถ้าคุณกล้าวัดใจกับพระสมเด็จ
ครับ
หลักล้านคุณอาจจะได้กำไร
คุณลงทุนเยอะคุณอ่าคุณก็ลงทุนเยอะคุณก็ต้องได้เยอะ
สิบล้านก็ได้เออ เออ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 
ความเสี่ยงมันเยอะนี่
ครับครับ
หลายครั้งผมซื้อเสร็จนอนไม่หลับ ตื่นมานอนตื่นขึ้นมาดูตีสองส่องไปส่องแท้ผมวะเนี่ย
อืม
หรือว่าเอ๊ะองค์นี้กูคิดเองคนเดียววะเนี่ยพรุ่งนี้เขาจะดูเหมือนเราไหมวะ
อืมอืมอืม เออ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 
บางทีนอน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 หยิบขึ้นมาดู แม่งเอ้ยพรุ่งนี้เขาจะดูเหมือนกูไหมว่าเนี่ยจ่ายตั้งหลายตังค์
<chuckles> เออ ใช่ใช่เออ
ใครเนี่ยถ้าไม่เคยจ่ายทีเยอะๆเนี่ยเขาจะไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกเนี่ยมันเป็นยังไง
เนอะแล้วบางทีอ่ะนั่นคือเงินทั้งหมดของเราของครอบครัวเราวัดดวงกับองค์นี้เลยองค์เดียว
ใช่ ใช่
เออ เคยเคยอย่างนั้นไหม
เคยครับ
แล้วผิดหวังหรือสมหวัง
องค์นั้นโชคดีสมหวัง สมัยก่อนเนี่ยผมอยู่ที่บ้านสมัยก่อนบ้านหลังแรกผมเป็นทาวน์เฮาส์
<laughs> ครับ
สิบสี่ตารางวา
อืม
เมียผมก็ให้นมลูกอยู่ตอนนั้นก็เริ่มพอมีทุนแล้ว
อืม อืม
ไปเช่าสมเด็จองค์หนึ่งห้าพัน
ครับ
ลงรักหมดเลย
อืม
เมียที่ยังคืนแล้วมั้งไอเราก็ดีใจนะแต่ต้องบอกก่อนว่าเหตุการณ์แบบนี้เคยเรียกเขาหลายทีแล้วแต่ไม่แต่เกทุกทีแต่องค์นี้บอกแม่อ้อย
ครับ ครับ เออ
รอบนี้แหละชีวิตเราจะดีขึ้นแล้ว
เออ
ตื่นเช้ามาไปขายเจ็กเปี้ย
ครับ
เจ็ดแสนบาท
ซื้อห้าพัน
ห้าพันขายเจ็ดแสนบาท
โอ้โห
ฟื้นเลย
โอ้โห
นั่นน่ะเงินจริงๆเงินเจ็ดแสนนั้นน่ะ เป็นเงินตั้งต้นชีวิตของผมเลยนะ
แล้วอย่างนี้เจ๊กเปี้ยฟังอยู่จะโกรธไหม
ไม่โกรธหรอกโอ้โหเจ๊กเปี้ยเขาบอกเฉิน มีอะไรมาหาเจกอีกไหมแหม
<laughs> อ๋อ
เขายังแซว เฉิน
คือเจกซื้อไปเจ็ดแสนเจกอาจจะไปได้อีก
อ่า อ่าก็อันนี้ก็แล้วแต่เขาเอ่อเพราะเจกเปี้ยเขาก็เปรียบเสมือนอาจารย์เราอะสมัยก่อนได้สมเด็จผมก็ไม่รู้จะขายใครก็มีขายแต่เฮียเปี้ยคนเดียวเจกเปี้ยเนี่ยผมก็เรียกเขาเจกเปี้ย
แล้วแต เออ อืม เออ ครับ
เพราะว่า ผมนี่เป็นคนแปลกอย่างเวลาได้พระคนไหนที่เขาซื้อเราดีซื้อเราง่ายเนี่ย
อืม อืม
ผมก็จะถูกมั่งแพงมั่งผมก็จะขายเขา
อืมอืมอืม
ผมก็ไม่ค่อยได้ขายพระคนซีซัวนะ
ครับครับ
คนไหนซื้อซื้อจริงอย่างเงี้ยเออเรารู้คนนี้ซื้อจริง
อืม
เออคนนี้ซื้อจริงผมก็ชอบคนนี้ซื้อได้เสียผมขาย
อืม อ่า
ผมชอบอย่างนั้น
มันก็เลยติดมาถึงตัวพี่เฉินด้วยว่านิสัยพี่เฉินก็จะเป็นอย่างนั้นว่าไม่ซื้อถูกขายแพง
เออผมไม่ได้ว่าชมตัวเองนะ
เออ
ผมก็เป็นคนที่ซื้อพระก็ไม่ค่อยจู้จี้จุกจิกนะ
อืมอืม
ส่วนในลีลากันในการซื้อการขายต่อรองกันเนี่ยมันก็แล้วแต่ความสามารถ
อืม
หลายครั้งเราซื้อเรานึกว่าเราเจี๊ยเขาสุดท้ายเก๊ก็มี
เอ
เราอย่าคิดว่าเราจะชนะเขาตลอดนะ
อ ครับครับ
บางทีซื้อเสร็จโอ้โหสบายแล้ววันนี้กลับถึงบ้านอ้าวเฮียเก๊นี่หว่า
เออ เออเออ
มี
เออ
เคยเช่าสมเด็จองค์หนึ่งสองล้านกว่าบาท
อืม
เขาไม่อยากขายโดยคนมาหน้าตู้
อืม
อ้อนวอนเขาพี่ตั้ม
อืม
ซื้อเขาสองล้านกว่า
ครับ
กลับถึงบ้านบอกแม่อ้อยบอกแม่อ้อยวันนี้สบายแล้วได้สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมสวย
เออ
จุ่มน้ำดู ปัด อ้าวพระหักนี่หว่ามองไม่เห็น
เอาแล้วทำไมเอาพระสองล้านไปจุ่มน้ำไม่กลัวพังเหรอ
ก็มันเป็นขี้เกลือฮะพระเขาเป็นขี้เกลือหมดเลยสวยแต่คนเราดวงมันจะเสียตังค์อะ
เออ เออ ครับ เออ
ตอนซื้อดูยังไงก็ไม่รู้ว่าหักกลับถึงบ้านจุ่มน้ำดูปัดปัดอ่ะพระหักนี่หว่า
เออ เอาแล้วทำไง
ตื่นเช้ามาขายพิตินครปฐมไปแปดแสน ขาดทุนซื้อสองล้านสองหรือสองล้านสี่จำไม่ได้อะ
อืม
น่าจะสองล้านสองอ่ะ
อืม
ขายไปแปดแสนขาดทุนล้านสี่
อืม
ถึงบอกว่าใครไม่มาเป็นอาชีพเนี้ยไม่รู้หรอกว่าบางทีมันก็เสียตังค์นะ
เออเออ
เสียง่ายๆด้วย
เออ
องค์ละสามหมื่นห้าหมื่นแสนหนึ่งเนี่ยผมมีเป็นกระป๋องนะพี่ตั้มเดี๋ยวไว้จะให้ดู
อืม อืม
สร้างบ้านก็ว่าบ้านดีๆหลังหนึ่งอ่ะ
ที่เก๋เหรอ
ใช่
โอ้โห โอ้โห
บางทีก็เสียใจมันมันไม่ได้ว่าจะทำแล้วมันจะชนะตลอดไม่จริงหรอก
อืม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 
บางทีก็โดน
ครับครับ
นี่เขาจะยอมรับหรือเปล่าว่าเขาโดน
โดนแล้วอย่าไปยัดเยียดให้คนอื่น
เออสำคัญตรงนั้นแหละ
เออ
เราไปขายเขารู้ว่าเก๊ เวลาเจอเขาคุณก็ร้อนๆหนาวๆวันนี้ก็
อ่าใช่
วันดีคืนดีโทรมาเฮ้ยโทรมาทำไมวะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเนี่ยพยายามผมนี่นะจริงๆเลยพระผมเนี่ย
อืม
ร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมจะขายนักเล่นนักเล่นก็คือพ่อค้าด้วยกัน
อืม ครับ
ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบขายคนใช้หรอกเพราะว่า
อ่า
ผมบางทีคนใช้ที่เขาจิตอ่อนและเขาไม่ได้เชื่อเราสักทีเดียวเนี่ยซื้อไปเดี๋ยวเอามาคืนมั่ง
อืม ครับ อืม
แล้วแล้วถ้าเราการขายพระเนี่ยมันเป็นสินค้าชนิดเดียวที่มันขายตัวตนขายความน่าเชื่อถือเราอะ
ครับ
เพราะพระเนี่ยลูกค้าเขาดูเราไม่เป็นดูพระไม่เป็นหรอก
อืม อืม
เขาซื้อเพราะเขาเชื่อเรา
อืม
เพราะตาตราบใดถ้าคนไหนที่มาซื้อผมแล้วเขาไม่ได้เชื่อเชื่อเชื่อผมเนี่ย
ครับ
ผมไม่ค่อยได้ขายหรอกผมจะชอบขายพ่อค้าด้วยกัน
อืม อ่าอ่า
พระร้อยหนึ่งผมอาจจะขาย เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้เขาไปขาย
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หรือเขาจะไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขา
อืม
ขออย่างเดียวซื้อไปแล้วอย่ามาคืนผมก็พอ
เออเออ
ผมชอบแบบนี้
เออจริงๆจริงๆมันเป็นเรื่องที่ผมก็เริ่มคือคือหลังจากที่เริ่มมีโอกาสได้ได้แบ่งปันไปแล้วนะ
ครับ
แบ่งหลวงปู่หงแบ่งหลวงปู่ศุกร์อะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆวันดีคืนดีอ่ะ พี่ถ้าผมจะขายคืนพี่พี่เอาไหมอะไรเงี้ย
ใช่
ผมก็ผมก็ถามนะทำไมอ่ะมันเก๊เหรอมันไม่ดีเหรออะไรแต่เฮ้ยของผมผมรับประกันแท้อยู่แล้วนะบอกเปล่าไม่ใช่พี่เผื่อต้องใช้เงินเผื่ออะไรเงี้ยเออก็งงเขาก็เพราะฉะนั้นมันพร้อมที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ได้ตลอดเวลา
มีครับผมบอกว่าเราจะไปพูดพล่อยๆเบื่อเมื่อคืนเลย
เออ
ขายไม่ไหวเราเรารับซื้อคืนไม่ไหวหรอกครับ
เออใช่
พระบางอย่างเป็นพระกระแสเนี่ย
อืม
จากสามหมื่น
อืม
อีกสองวันแปดหมื่น
อืม
แย่งกันซื้อใหญ่เลย
ครับ
พอตอนนี้คลื่นลมสงบกลับมายืนสามหมื่นเหมือนเดิม
เออ เออ
เบื่อแล้วโอ้โหแล้วเราจะเป็นยังไงเพราะว่าเงินเราได้มาเราก็ไปซื้อองค์อื่น
เอามาขายคืน ถูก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 
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมผมจะชอบทำอะไรค้าขายให้มันอยู่ในพื้นฐานความเป็นจริง
อืมอืม
ผมชอบขายพ่อค้า
ครับ
ด้วยกัน
เนอะหรือบางทีขายเซียนด้วยกันเนี่ยผมผมรู้สึกนะว่าเพราะไปสัมภาษณ์มาหลายท่านทุกท่านก็จะบอกว่าขายพ่อค้าหรือขายเซียนอย่างเงี้ยแบ่งกันอะไรเงี้ยถ้าโดนไปอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาจะเงียบเขาจะไม่เก็บไม่ได้เป่าประกาศว่าแต่อย่างที่แน่ๆขายมันไม่โดนอยู่แล้วเพราะว่าคัดมาอย่างดีแล้วนู่นนี่นั่นแล้ว
ไม่หรอกครับกับพ่อค้าด้วยกันบางทีขายเรายังต้องรับประกันเลยเพียงแต่ว่าการรับประกันพ่อค้ากับรับประกันลูกค้าเนี่ยมันต่างกันคือพ่อค้าเนี่ย
อ่า อ่า อืม ครับ
ความที่เรามีอาชีพเนี่ยเรามีวิธีที่จะพิสูจน์ได้ไงว่าพระองค์เนี้ยมันเก๊จริงหรือเปล่า
อืม อืม อืมอืม
พระแสนหนึ่งไปแห่เอ้ยเพราะคันนั้นดูเก๊เอ้ยมีคนต่อเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเขารู้แล้วไม่แท้ไม่ไม่ไม่เก๊แล้ว
อืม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  อืม
แต่พอผู้บริโภคเนี่ยมีคนดูเก๊
ใช่
ตอนนั้นเนี่ยอารมณ์เขาไม่ได้คิดจะเก็บแล้ว
ถูก
เขาเขาจะคืนคุณอย่างเดียวแล้ว
ใช่คือถ้าไปแห่เมื่อไหร่มีคนทักอะไรมาเอาละ
เออ ใช่
อ่าอ่า
ทั้งตอนซื้อโอ้โหศรัทธาเหลือเกินอ่ะแต่พอมีคนตินะว่าศรัทธาหายหมด
เออ เออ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 
เออเพราะฉะนั้นผมชอบขายพ่อค้า
เออ แล้วเรารับมือยังไงอะถ้าอย่างกรณีอย่างเงี้ยอะมันเหมือนเสียไม่ได้ป่ะมันก็แบบเออเออเออซื้อคืนก็ได้เพราะถ้าเกิดเราบอกว่าไม่ซื้อครับอ้าวเท่ากับเฮ้ยพระคุณคุณขายให้แล้วฉันจะขายคุณทำไมคุณไม่ซื้อ
ก็ส่วนมากสุดท้ายก็ซื้อคืนแต่ว่า
เออ
ก็ต้องดูดูลูกค้าด้วย
อืม
คือลูกค้าเดี๋ยวนี้มันก็มีหลายประเภทนะ
ครับ
บางคนซื้อปุ๊บโอ้โหไปโชว์
อืม
โอ้โหอย่างกับวีรบุรุษเลยโอ้โหโชว์กลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้
อืม เออ
อีกเดือนหนึ่งอีกห้าวันอีกสิบวันเอามาคืนอีกแล้ว
ครับ เออ
ถึงเขาให้หักนะแต่ว่า พระเราหน้าเสื่อมมันเสียแล้วอะ
เออครับครับครับ
ใช่ไหมพี่ตั้ม ไปโชว์โอ้โห
มันไม่ใช่หน้าใหม่วงการละ
เออคุณโชว์ซะนั่นแล้วสุดท้ายคุณก็มาคืน
เออเออ อืม
ถ้าลูกค้าแบบอย่างนี้บ่อยๆผมก็จะเลี่ยงที่จะไม่ขายพูดกันตรงๆเลย
อื มเอ้ยมุมนี้ดีมุมนี้ดีมุมนี้ดี
จริงๆเพราะลูกค้าบางคนต้องภาษาเซียนเขาบอกรั่วง่ายอ่ะ
ครับ
คือซื้อซื้อแป๊บเดียวรั่วอีกแล้ว
เออ
พี่อันนี้เบื่อแล้วอ่ะ
เออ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 
พี่องค์นั้นเปลี่ยน
อืม
เราค้าขายเราค้าขายของเนี่ยเราก็อยากให้มัน ขายแล้วก็แล้วไป
อืมอืม
เดี๋ยวอะไรว่าวนมาไอ้เฉินเอาองค์นี้มาลงขายอีกแล้ว
เออเออใช่
ขายไปคนนี้มาคืนอ่ะเอามาลงคืนไอ้เฉินเอามาลงขายอีกแล้ว
ตกลงขายจริงไหมเนี่ย
เออเฮ้ยตกลงขายจริงป่าวะเนี่ยหรือว่าพระองค์นี้มีปัญหาวะทั้งทั้งที่พระไม่ได้มีปัญหาหรอก
เออ อ่าใช่ อืม อืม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 
แต่ พระเครื่องเนี่ยมันเป็นเป็นของชนิดเดียวที่เวลาพระแพงเนี่ยมันมันเกี่ยวกับ ความอยากได้ตอนนั้นน่ะ
ครับ
พอแย่งกันซื้อแย่งกันขายมันก็แพง
อืม อืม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 ใช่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 ณวันที่ย้อนกลับมานิดนึงณวันที่
ใช่ไหมครับ
ล้ม ล้มแล้วแล้วชีวิตก็น่าจะผกผันนะนะ ถามนิดนึงว่าที่บ้านครอบครัว เอาใกล้ๆตัวก่อนภรรยาเนี่ยที่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ย วันนั้นเขาเขา เขาคิดจะไปจากเราไหมหรือว่าเขาเอ้ยสู้ไปด้วยกัน
ผมเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่ง
เออ
ในช่วงที่ผมลำบากที่สุดเนี่ยคนที่อยู่ข้างผมนะ
อืม อืม
แล้วก็ไม่เคยทิ้งผมเลยนะคือภรรยาผมคนเดียว
อืม ครับ
ผมไปหาพี่ ยังโดน โดนโดนด่าเลยไปยืมตังค์อืมเพราะสุดท้าย
เออ เออ
ผมก็โชคดีอย่างไม่ว่าดราม่านะผมเนี่ยมีแต่เมียเนี่ยที่อยู่เคียงข้างเรา
อืมอืม ทุกช่วงเวลาเลย
ทุกช่วงเวลาจะสุขจะทุกข์จะอิ่มจะอดอยู่ด้วยกันตลอด
อ๋อ เออ อ๋อนั่นแสดงว่าเขาก็ก็รับได้ที่พี่เฉินเลือกอาชีพ เช่าบูชาพระตั้งแต่แรก
เขาเห็นเขาเห็นอยู่แล้วต้องกับคบกันเขาก็รู้ว่าเราชอบเล่นพระซื้อขายพระ
เออ อ๋อ โอเคเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าผ่านมาทุกวันนี้ได้นี่ส่วนสำคัญก็เป็นภรรยาเหมือนกันนะ
ใช่ผมนี่โชคดีหลังแน่น
อืม
กองหลังแน่น
<laughs> ทุกวันนี้ได้เงินมาทุกบาททุกสตางค์ก็เลยให้ภรรยาเก็บหมด
<laughs> ก็ส่วนมากก็อย่างที่เขาบอกอะถูกแล้วล่ะได้เงินให้ฝากเมียไว้
<laughs> เออเออ
รับรองว่าคุณอยู่รอด
<laughs> เพราะงั้นถ้าอยู่กับเราเดี๋ยวก็
ไม่ได้เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีมีพลังอีกแล้ว
<laughs> อย่างน้อยๆตอนนี้ <laughs> อย่างน้อยๆตอนนี้ก็ซื้ออย่างเดียวอยากได้พระก็เอาซื้อซื้อแต่พี่เฉินน่าจะเบื่อแล้วแหละเพราะเล่นมานานเบื่อไหมเบื่อไหมถามจริง
<laughs> คือ เริ่มอิ่มตัวมากกว่าพี่ตั้ม
อืมอืมอืม
ผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยได้เงินจากพระเนี่ย
อืม
ผมเอาเงินมาต่อยอดธุรกิจซื้อที่ซื้อเอามาทำธุรกิจหมดเพราะว่า
อืม อืม
หนึ่งเลยผมมองอาชีพพระเครื่องเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ใช้ความสามารถตัวเราคนเดียว หนึ่งลูกเราก็ไม่รู้เรื่อง
อืม
เมียเราก็ไม่รู้เรื่อง แล้วลูกเราเขาก็ไม่ได้ชอบพระมีคนโตเขามาชอบพระอ่ะก็ก็ก็เรื่องหนึ่งเขาก็หาตังค์ของเขาไป
อืมอืม อืม
แล้วพระเครื่องเนี่ย ผมว่าเขาเป็นของที่เขาออกแบบมาไม่ได้ที่จะอยู่กับเราคนเดียวอ่ะ
อืม
มันต้องแบ่งปันให้คนอื่นเขาไป
อืมอืมอืม
นะครับผมก็ได้เงินมาก็เอามาทำธุรกิจอย่างอื่น
อืม
ผมปีนี้สี่สิบเก้าแล้วพี่ตั้ม
ครับ
เราก็คนเราเนี่ยยิ่งอายุมากขึ้น ความสามารถในการดูพระในการตัดสินใจเนี่ยมันก็ลดลง
อืม
ผมกลัวแก่ตัวแล้วจะหมดกับเงินไปซื้อพระเก๊หมด
อืมอืม
ผมก็เลยเอาเงินไปทำอย่างอื่นหมด
ครับ
ครับแล้วก็อยากจะฝากถึงเซียนพระคนอื่นด้วย เพราะว่าเราทำอาชีพเดียวเนี่ยมันไม่ได้
อืม
มันต้องมีรายได้หลายๆทางยิ่งในยุคนี้ด้วยนะ
อืม ต้องเรียกได้ว่าอยู่วงการพระมา มานานมานานแล้วก็ถือว่าสร้างเนื้อสร้างตัว
ครับ
สร้างชีวิตสร้างครอบครัวได้หลังจากที่เคยล้มมาแล้วหนึ่งครั้งด้วยก็เพราะว่ารายได้ที่ได้จากการเช่าหาบูชาพระนี่แหละ
ครับ
นะครับทีนี้วันนี้ก็เลยต่อยอดด้วยการไปทำธุรกิจ
ครับ
อย่างอื่นอ่าอยากอยากให้พี่เฉินแนะนำแนวทางนี้หน่อยอย่างเช่นณวันนี้เรียกได้ว่าก็น่าจะเป็นคนที่ทำประสบความสำเร็จในด้านของอสังหาริมทรัพย์
ครับ
อื่นๆอ่ะทำอะไรบ้างตอนนี้ทำอะไรบ้าง
ตอนนี้หลักๆเลยก็มีที่นี่นะครับชื่อโรงแรมคาซาแกนโฮเทล
ครับ
ก็ เป็นโรงแรมเล็กๆผมก็ กับภรรยาเนี่ยช่วยกันบริหารส่วนมากให้ให้ภรรยาบริหารแล้วเราก็สร้างที่พักไว้อยู่เองข้างบน
ครับ อืม อ๋อครับ
ส่วนบ้านเบิร์นนี่ลูกเต้าก็ให้เขาจับฉลากแบ่งไปหมดแล้วเพราะต่างคนต่างเรียนจบมีครอบครัวกันไปหมดแล้ว
เออ ครับ อ๋อ
ครับ
คือบ้านให้ลูกๆอยู่เลย
ให้เขาจับฉลากกันไปหมดแล้วผมไม่ได้อยู่แล้วผมไม่อยู่ข้างบนใช่โรงแรมผมก็ออกแบบไว้เองอยู่เองข้างบน
ตัวเองมาอยู่ที่โรงแรม อืม อ๋อ
มีห้องนอนสองห้องนอนมีห้องนั่งเล่น
ครับครับ
ลูกๆหลานๆอยากจะมาหาก็มา
เออเออเออโอ้โห
เพราะอยู่อย่างนี้ได้ตังค์ด้วย
เออเออ
เพราะเราอายุมากขึ้นอ่ะเราไม่ต้องการที่จะไปอยู่อะไรที่มันใหญ่โตมากมาย
ครับ อืมอืม
นะอยู่กับสิ่งที่ผมรักเนี่ยผมก็ขนพระที่ผมเก็บทั้งหมดเอามาไว้ทำเป็นร้านพระ
ครับ
ใครอยากจะมาขายใครอยากจะมาปล่อยใครอยากจะมาซื้อก็นัดเจอกับผมได้
ครับ อืม อืม
แล้วผมก็อยู่กับสิ่งที่ผมรัก
เออเออเออ
เหนื่อยก็นอน
ครับ
ข้างบนก็ได้ตังค์
เออเออ
แค่นั้นเอง
เรียกได้ว่าวันนี้มีอิสรภาพทางการเงินที่ค่อนข้างค่อนข้าง
ก็ก็คิดว่าน่าจะ
คล่อง
ทำให้อยู่ได้
เออ
ไม่เป็นภาระลูกหลาน
อืม
แล้วก็มีทำปั๊มน้ำมันอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
โอ้ครับครับโอ้โหเรียกได้ว่าเริ่มต่อยอดอย่างที่บอกไปเนาะว่า
ครับ ใช่
บางทีคนเรานะวันนี้ทำอะไรอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ต้องต้องกระจายออกไปเรียกว่า
เพราะว่าอาชีพพระเครื่องมันใช้ความสามารถเราคนเดียวเกิดสักวันหนึ่งเราไม่สบายหรือป่วยไปหรือตายไปเนี่ย
อืม อืม
สิ่งที่เราได้เคยให้ลูกเต้ากินใช้ด้วยความ สะดวกสบายอย่างเงี้ยมันก็จะโดนตัดไปโดย
อืมอืม
โดยสิ้นเชิง
อืมอืม
ยิ่งถ้าเราไม่ได้มีเงินเก็บไม่ได้มีทรัพย์สินหรือไม่ได้มีรายได้ไว้หล่อเลี้ยงเนี่ยเพราะฉะนั้นผมต้องเริ่มดีขึ้นเมื่อสักยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ย
ครับ อืม
ผมบอกตัวเองนะว่าถ้าได้เงินปุ๊บเนี่ยผมต้องมาสร้างอะไรก็ได้ที่มันมีรายได้มาหล่อเลี้ยงครอบครัว
อืม
จริงๆที่เห็นเนี่ยผมก็ทำมานานแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่ปีสี่สามเริ่มตั้งตัวขึ้นมาได้ใหม่เนี่ยผมได้เงินผมก็จะไปซื้อที่เอามาทำห้องพักมาทำนู่นทำนี่
อา
ตลอด
ครับครับ
ไม่เคยหยุด
เออ
จนถึงวันนี้ก็ยังไม่หยุดครับ
ครับครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดต้องบอกเลยว่านี่แหละเป็นการยืนยันเป็นเครื่องยืนยันอีกหนึ่งอย่างว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สง่างามและอาชีพนี้สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เป็นอาชีพที่เรียกว่าเลี้ยงดูครอบครัวได้แต่ที่สำคัญต้องมาต้องมาจากการที่เราเป็นคนมีคุณธรรมด้วยต้องมาจากความซื่อตรงที่เรารับผิดชอบต่อลูกค้ารับผิดชอบต่อตัวเราเองไม่ไม่ยัดของ ของที่มันไม่ดีให้คนอื่นไปเพื่อผลักภาระตัวเอง
ขายพระเก๊มันขายได้แป๊บเดียวอ่ะ
เออเออ
สังเกตดูคนที่เล่นพระเก๊มันอยู่ได้ไม่ค่อยนาน
อืมอืมอืม
เหมือนพลุอ่ะแป๊บเดียวสว่างอยู่แป๊บเดียวมืดแล้ว
ครับ ครับ
แต่อย่างเราไปได้เรื่อยๆผมก็อยู่ในวงการนี้มา ตั้งแต่ที่มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ตอนปีสี่สามถึงวันนี้ก็ยี่สิบกว่าปีซึ่งก่อนหน้านี้ก็อยู่มาหลายปี
เออ ครับ อืม
ผมเห็นมาหมดทุกรูปแบบ
อืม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 
ทั้งแบบโอ้โห ทุกอย่างเห็นมาหมดแล้วจนผมถึงผมถึงเข้าใจไงว่าการอยู่ในอาชีพนี้
เออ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 เห็นหมดแล้ว
เราจะต้องวางแผนชีวิตยังไง
อืม
ทำตัวยังไง
อืม
ได้เงินที่ได้จากพระเนี่ย
อืม
เอาไปทำอะไร
อืมอืม
อย่างอาจารย์เปี้ยเคยสอนผมบอกเฉิน เงินจากที่เงินพระเนี่ยได้จากที่สูง อย่าไปใส่ที่ต่ำนะ
อืม
เจอทีไรเขาก็จะสอนผมอย่างนี้ตลอด
ครับ
เจกเปี้ยทัพพระจันทร์เนี่ย
อืมอืม
เฉินเงินได้จากที่สูงอย่าไปใส่ที่ต่ำนะ
อืมอืม
นี่เจกเขาจะสอนตลอดเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากถึง
ครับ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเล่นพระได้เงินจากพระก็ได้จากที่สูงก็อย่าไปใส่ที่ต่ำกันแล้วกัน
ครับผมอืมไม่งั้นมันก็
นะครับ
มีบทเรียนแล้ว
อ่า
<laughs> มีบทเรียนจากหลายๆคน
เราเคยผิดพลาดมาก่อน
ครับ
เคยเคยผิดพลาดเคยล้มมาก่อนอะไรที่ไม่ดีผมไม่อายที่ผมจะเล่าให้คนอื่นฟังเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องไปล้มตามผม
ครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปทดสอบดูว่าอันนี้มันถูกหรือผิด
อืม
เรามีประสบการณ์มีบทเรียนให้เห็นมาแล้ว
อืม อืมอืมอืม
นะครับ ยิ่งยุคนี้การพนันมีต้องหลายรูปแบบ
ใช่
ยิ่งในคนรุ่นใหม่มาเล่นพระหาเงินง่าย
อืม
เงินเนี่ยเวลามันได้ง่ายมันก็ไปง่ายถ้าเราไม่รักษา
ครับ อืมอืม
การที่เราได้เงินจากพระเนี่ยเหมือนกับเราพระท่านให้โอกาสนะ
ครับ
คำว่าโอกาสนี่คือเราต้องเอาโอกาสมาสร้างโอกาสให้ตัวเอง
อืมอืม
เราเอาไปไปกินใช้ไปซีซัวใช้เนี่ยแป๊บเดียวก็หมด
อืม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 
แล้วโอกาสจะมาหาเราบ่อยๆที่ไหน
อ่า มองยังไงถ้าคนเขาจะมีวันหนึ่งคนมองเราว่า ขายพระกินเงี้ยมองยังไง
มันก็ ห้ามไม่ได้นี่ครับเพราะเขาจะมองไงแต่เราเนี่ยจะต้องรู้ตัวเองว่าเราไปหลอกเขาหรือเปล่า
เออ อืม อืม
ไปโกงเขาไหม
อืม
เราใช้ความสามารถในการซื้อพระ พระเครื่องนี่ไม่มีราคากลาง
อืม
ของแม้กระทั่งผมเนี่ยเป็นเซียนพระเป็นผู้ชำนาญการเรื่องพระเนี่ยพระองค์หนึ่งเนี่ย
ครับ
องค์เนี้ยผมขายล้านหนึ่งผมมองก็แพงแล้ว
ครับ
อีกคนหนึ่งซื้อผมล้านหนึ่งไปขายสามล้าน
เออ
เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรตายตัว
อืม
พระไม่เหมือนทองนี่ว่าบาทหนึ่งสิบห้าจุดสอง
ครับ อืม
บาทหนึ่งสามหมื่นสองพันบาท
อืม
พระเนี่ยบางทีอยู่กับผมก็ราคาหนึ่ง
ครับ
อยู่กับพี่ตั้มก็อีกราคาหนึ่ง
ครับ
ไปอยู่กับคนมีชื่อเสียง มีลูกค้าที่เชื่อเขา
อืม
เขาอาจจะขายได้แพงกว่าเราต้องหลายเท่าตัวก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าไปหึงอย่าไปสนใจว่าโอ้ยคนนั้นเท่านั้นเท่านี้
ครับ
พระองค์เดียวกัน ยังมองไม่เหมือนกันเลยพ่อค้าด้วยกันเนี่ยต่อให้เป็นเซียนพระเนี่ย
เออ เออ
เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรตายตัวเพียงแต่ราคาประมาณการน่ะได้
ครับ อืมอืมอืมราคาพอใจราคาความสวยราคาอะไรแล้วแต่ละ
ใช่ อย่างสมเด็จองค์หนึ่งอย่างเงี้ยอยู่กับไอ้เฉินอาจจะแค่ยี่สิบล้านโอ้โหเราว่าก็เก่งแล้ว
เออ ครับ ครับ
พอไปอยู่กับมือที่เขาเป็นแบบ double วี ไอ พี มีลูกค้า
ครับ
วี ไอ พี ก็อาจจะขายได้ต้องหลายสิบล้าน
เออ
อันนี้มันเป็นความเชื่อใจระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะตั้มเพราะว่า
อืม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 
พระองค์หนึ่งเนี่ยลูกค้าเขาซื้อเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อแค่พระนะเขาซื้อความรับผิดชอบเราด้วย
อืมอืมอืม อ่า
อันนี้คือสิ่งสำคัญ
ครับผมแล้วความรับผิดชอบที่พี่เฉินให้กับลูกค้าพี่เฉินเนี่ยมีอะไรมั่ง
ก็ของเราก็รับผิดชอบตามปกติเก๊คืนเต็มอยู่แล้ว
อ่า อ่า
เก๊คืนเต็มอยู่แล้ว
ครับครับแต่ไม่มีหรอก
ส่วนมากคนจะมาซื้อผม เขาจะรู้นิสัยผมนิดนึงเพราะว่าเรามัน
อืม
ลูกทุ่งอ่ะ
ครับ
พูดไม่ค่อยได้แบบว่า พูดตรงแบบออกจะใช้คำว่าปากหมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเป็นคนพูดไม่ได้พูดไม่พอนะ
<laughs> เออเออ
คือเป็นคนพูดแบบ ตรงๆอ่ะว่าเออแบบนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ เออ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 
ถ้าลูกค้าเขาเข้าใจ concept เราเขาก็จะเข้าใจ
ครับ อ่า
ก็มีบางคนชอบซาดิสอย่างนั้นมีมีเหมือนกัน
เออ <laughs> ก็ดีก็เป็นเป็น character เฉพาะตัวโอเค
ครับ
นี่นี่นี่ถือว่าสนุกมากนะเอาจริงๆผมเซอร์ไพรส์นะพี่เฉิน
เหรอ
ผมเซอร์ไพรส์นะผมผม เออไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับพี่เฉินแบบสนิทสนิทชิดเชื้ออะไรเงี้ยผมก็มองเฮ้ยดูดูดูพี่เขาดูนิ่งๆดูพี่เขาแต่พอพี่เฉินเล่าแล้วมันมากนะ
บ้าบ้าบ้าบอๆพี่
มันมากมันมากสนุกมากแต่ว่าเราพูดถึงพระสมเด็จบ่อยมากแล้วที่สำคัญพี่เฉินนี่คนหลายๆคนเนี่ยรู้จักว่าโอ้โหนี่เป็นหนึ่งในตองอูเลยนะของการเล่นพระสมเด็จเนี่ยถือว่าพี่เฉินเป็นหนึ่งในบุคคลที่เชื่อถือได้เลยนะกับพระสมเด็จเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
อี พี ต่อไปขออนุญาต หาความรู้จากพระสมเด็จที่พี่เฉินมีได้ไหม
ได้ครับยินดี
รวมไปถึงประสบการณ์ที่เกี่ยวกับพระสมเด็จ
ได้ครับ
เล่าให้ฟังได้
ได้ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวมาคุยกันต่อ อี พี หน้านะครับ
ได้ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมกำลังสนุกเลยอย่าลืมติดตามครับกับรายการเดอะเซียนนะครับติดตามช่องคุณพระคุณเจ้าไว้ไม่มีผิดหวังเดี๋ยว อี พี หน้ามาคุยกันต่อกับเรื่องราวของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผ่านการบอกเล่าของพี่เฉินรับรองว่าสนุกแน่นอน อี พี นี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
บางกลุ่มที่เขาเล่นสมเด็จในแบบที่เขาเข้าใจกับแบบที่เราเข้าใจมันก็เลยไม่เหมือนกันพอเราบอกของเขาไม่แท้เขาก็บอกเออมันก็แท้แต่ของพวกเองอ่ะพอของกูส่งไปทีไรก็เก๊ทุกทีซึ่งจริงๆไม่ใช่
เออ
ถ้าเราอย่างพี่ตั้มพอเข้ามาในวงการพระเครื่องพี่ตั้มจะรู้ว่าของแท้เขาปล่อยได้จริงๆ
ครับ ใช่
แล้วไม่ได้ปล่อยกันเองไม่ได้ว่าผมเล่นละครผมขายพี่ตั้มพี่ตั้มขายผมผมได้แท้มาแย่งกันซื้อเยอะแยะไป
เออ อืมอืมชีวิตผ่านพระสมเด็จมาแล้วกี่องค์
โอ้จำไม่ได้จำไม่ได้ครับ
งี้ดีกว่า คร่าว
แต่ผมว่าน่ารวมๆว่าน่าทั้งทั้งชำรุดทั้งสมบูรณ์ก็น่าจะเป็นร้อยองค์นะพอซื้อแล้วมันแบบมันมีคำถามในใจอ่ะ
ๆครับครับครับ
แล้วนิสัยเซียนพระเนี่ยอะไรที่องค์ไหนดูแล้วมันฝืนๆ
อืม
ดูเสร็จแล้วแบบ มันติดติดอะไรนึกไม่ออกแล้วแบบฝืนๆซื้ออ่ะส่วนมากมันเก๊
อืม อืมอืม